เหลือเวลาให้ตัดสินใจอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว ก่อนถึงช่วงของการถ่ายทอดสดการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ประจำงวดวันอาทิตย์ที่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ยังเลือกซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดไม่ได้ก็คงต้องเร่งมือกันหน่อยแล้ว ไม่เช่นนั้นพ่อค้าแม่ค้าจะปิดแผงหนีแล้วชวดรางวัลใหญ่ไปเปล่าๆ ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างก็รวมตัวกันออกมาแจกแนวทางล็อตที่เหลือกันจนหมดหน้าตัก เช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ที่เจ้าตัวได้ออกเดินสายทำบุญไหว้พระและได้แวะอุดหนุนลอตเตอรี่ลุงพิการไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใบ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอได้จุดเลขธูปและลงคลิปเลขเซียมซีที่ได้จากการไปสักการะยายหอม จังหวัดนครปฐมมาฝากแฟนคลับเหมือนเช่นเคยฮายอาภาพร เทหมดหน้าตักเหมาลอตเตอรี่ผู้พิการจ่ายเงินสดนับหมื่นบาทเริ่มกันที่เลขธูปที่สาวฮายอาภาพรได้จุดลุ้นโชคเอาไว้ก่อนที่จะโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวไฮขีดล่างไฮโซเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบหก โดยได้ระบุแคปชั่นประกอบภาพเอาไว้ว่าพรุ่งนี้รวยนะคะทุกคนจ๋าซึ่งเลขที่ปรากฏอยู่บนเลขธูปทั้งสองดอกนั้นมีดังนี้เลขธูปไฮอาภาพร หกร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก เลขสองตัวหกสอง สองสอง เก้าสอง หนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งเก้า สี่เก้า เลขสามตัว หกสองสอง เก้าสองสอง หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เก้า และในส่วนของเลข เซียมซี นั้นฮายอาภาพรพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปทำบุญที่วัดพระประโทนจังหวัดนครปฐมก่อนจะได้เข้าไปกราบอนุสาวรีย์ยายหอมเพื่อขอโชคขอลาภในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก นี้ ซึ่งสาวฮายพร้อมด้วยลูกชายและน้องสาวได้เขย่าเซียมซีพร้อมกัน จากนั้นก็นำเลขเซียมซีที่ตกคนละหนึ่งไม้มาชูให้กล้องได้เห็นโดยมีเลขดังนี้ เลขเซียมซี หก หนึ่งศูนย์ ศูนย์ เลขท้ายสองตัว หนึ่งศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัว หนึ่งศูนย์หก หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า เก้าหนึ่งศูนย์